แพ็กเกจของเขาคือมินิมอลสวยมากๆเลยนะ นี่คือแบรนด์ไทยอะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ วันนี้จะมา review คอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นรุ่นใหม่ของ Supermom รุ่นนี้เลยนะลิมีทำเป็นคลิปแบบสั้นไว้แล้ว แต่ว่าเผื่อใครชอบดูคลิปยาวๆเนาะก็เลยมา review อีกรอบนึงมาลองสีให้ดูกันนะ แล้วเดี๋ยวแต่งหน้าให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะมีinsert เป็นคลิปให้ด้วยว่าตอนใช้เป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะ ผ่านมา 9 ชั่วโมงครึ่ง ซับเหงื่อไปรอบเดียว แต่ว่ายังไม่ได้ซับมัน ทุกคนดูผิวดิ 9 ชั่วโมงครึ่งมันเท่านี้นะคะ ไม่มีคราบของคอนซีลเลอร์ติดมาเลยนะเนื้อผลิตภัณฑ์ติดผิวดีมากทุกคน หลังซับมันผิวยังสวยอยู่
แพ็กเกจของเขาคือมินิมอลสวยมากๆเลยนะ นี่คือแบรนด์ไทยอะทุกคน กล่องแบบนี้ นี่คือกล่องคอนซีลเลอร์ นี่คือกล่องรองพื้นนะคะ รองพื้นจะเป็นรุ่น Lumi Matte นะ จะให้งานผิวที่ดู matte แบบผิวสวย ผิวไม่แห้งยังมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดแบบกำลังดีกลางๆนะ จะไม่ได้แน่นมาก แต่ว่าคอนซีลเลอร์อันนี้ปกปิดดีเลย แล้วก็เนื้อมีความยืดหยุ่น ติดทน แล้วก็ในระหว่างวันอะแทบไม่ตกร่องใต้ตาเลย คือลองใช้แล้วแบบชอบมากๆนะ อ่ะให้ดูที่แพ็กเกจขวดของเขาก่อน คือขวดสวยมาก นี่ เป็นแบบมินิมอลแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้แบบนี้ สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูคอนซีลเลอร์ก่อน ใครชอบดูคลิปยาวๆเนี่ย เราจะไปแบบเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูแบบสั้นๆ ก็ไปดูได้นะในช่องทางที่ลงไว้นะ คลิปประมาณ 3 นาที แต่คลิปนี้น่าจะยาวหน่อย คอนซีลเลอร์จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ เฉดสีของคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้น Supermom เนี่ยเขาจะมีขึ้นต้นด้วยตัว C ตัว N แล้วก็ตัว W ทุกคน ตัว C ก็คือผิวโทน cool tone ตัว N ก็คือ neutral นะคะ ผิวแบบโทนกลางๆ แล้วก็ W เนี่ยคือ warm tone นะ ผิวโทนอุ่นๆ อะไรอย่างงี้ ซึ่งอันเนี้ยลิกใช้แบบถ่ายก็พยายามจะให้มันได้แสงที่ใกล้เคียงที่สุดนะ อันนี้เป็นกล้องหลังมือถือ อยากให้ได้เห็นความแบบชัดๆ แบบนี้ real ๆ อ่ะ อันนี้คือ 19C ให้ดูเนื้อก่อน หัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนงอๆแบบนี้เลยนะ แล้วเนื้อรุ่นเนี้ยจะเป็นเนื้อแบบปกปิดที่กำลังสวยนะ เนื้อไม่หนักเลย เกลี่ยง่าย เนื้อมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ กลบความคล้ำอะไรดี แล้วในระหว่างวันรู้สึกว่าตัวเนี้ยใช้แล้วแทบไม่ค่อยตกร่องใต้ตาเลย เพราะว่าลิก็มีปัญหาเรื่องแบบเส้นริ้วรอยใต้ตาใช่ปะแต่อันเนี้ยรุ่นเนี้ยคือใช้แล้วดีมากๆนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีกันสวอตกันเฉดก็จะประมาณนี้เลย คือโทนสีของเขาจะเป็นสีแบบกลางๆทุกคนจะไม่ติดเหลืองมาก ใครแบบผิวโทนสว่างหน่อยก็เลือกเป็นสีแบบที่สว่างเข้ากับผิวอะอย่างลิกเนี่ยจะใช้เป็นสีนี้ 25W นะคะ จะมีความออกติดเหลืองหน่อย มาถึงรองพื้นกันบ้างนะคะ เฉดสีรองพื้นนะมีทั้งหมด 9 สีนะคะ ซึ่งสีของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งตัว C ตัว N แล้วก็ตัว W นะ สีเขาจะไม่ได้ออกติดเหลืองมากเท่าไหร่นะ อย่างสีเข้มสุดอะ 25W มันก็จะมีความแบบเหลืองที่เหลืองกลางๆอะทุกคนจะไม่ได้เหลืองมาก ผิวลิกอะใช้ได้ทั้ง 25C กับ 25W เลยนะ 25C จะเป็นทางแบบว่า cool tone 25W คือ warm tone ลิกอะไปทำ personal color มาลิกอยู่ในกลุ่ม cool winter ทุกคนคือผิวโทนแบบว่าเย็นๆ เพราะว่าผิวจริงลิกอะมันจะมีความทั้งเหลืองๆ แล้วก็แดงๆด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็เลย เดี๋ยวจะลงให้ดูทั้ง2สีครึ่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าให้ดู อีกอันนึงที่ไม่อยากให้พลาดเลยคือพับของ Supermom รุ่นนี้นะ เบอร์ 132 รุ่นใหม่ล่าสุดจะบอกเลยว่าดีมากๆ ลงคู่กับการใช้พวกคอนซีลเลอร์รองพื้นหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมอะไรเงี้ยทุกคนหรือเนื้อ liquid อะใช้ลงแล้วแบบมันทำให้ผิวยิ่งดูสวยยิ่งขึ้นทุกคนแนะนำว่าต้องมียิ่งชุบน้ำยิ่งดีอันนี้คือลิกชุบน้ำมาแล้วนะเดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ให้ดูก่อนนะใช้เป็นสี 25W นะคะ ลงไปก่อน อันนี้คือกลบความคล้ำใต้ตาดีมากๆเลยมันจะปกปิดแบบกำลังสวยนะไม่ได้แบบแน่นหน้าแล้วก็เนื้อมีความยืดหยุ่น แบบใช้หลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใต้ตาก็ไม่แห้งแล้วก็แทบไม่ตกร่องริ้วรอยใต้ตาเลยติดทนมากเนี่ยเห็นปะลงแล้วคือเกลี่ยง่ายมากยิ่งใช้คู่กับ พับของเขาอ่ะยิ่งดี ลงผิวได้สวยมีความเสมอกันแล้วก็ตัวพับอ่ะไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์เลยทุกคนคืออยากให้ทุกคนลงทุนกับ พับดีๆสักอันหนึ่งอ่ะซึ่งของ Supermom เนี่ยเชียร์มากๆเลยนะว่ามีแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันลงผิวได้แบบสวยขึ้นนี่คือลงไปรอบเดียวนะเห็นปะความคล้ำใต้ตาอะไรก็ดูดีขึ้นแบบใต้ตาดู bright ๆขึ้นเดี๋ยวนี้จะลง 25C ให้ดูก่อนเขาจะเป็นแบบนี้นะขวดแก้วหัวปั๊มแบบนี้แล้วหัวปั๊มมากดง่ายไม่ต้องรอนานเนื้อเข้มข้นมากเวลาใช้แนะนำไม่ต้องใช้เยอะ ลงน้อยๆไปก่อนนะคะแล้วก็ เนี่ยแทบๆไป หรือว่าใครมีเป็นไม้พาย ก็ใช้ได้นะทุกคนแต่เรามีพับแล้วเราก็ใช้พับช่วยเกลี่ย นี่ ก็จะไม่ได้ออกติดเหลืองมาก ลงให้ดูก่อนเป็นงานผิวที่แบบเบาๆอ่ะปกปิดกลางๆจะไม่ได้แน่นตึบนะแต่ว่าผิวดูสวยแล้วรุ่นเนี้ยยิ่งเวลาแบบ ใช้ไประหว่างวันจะรู้สึกว่าผิวสวยขึ้นมีความแบบเวลาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยออกแดดเจอแบบสภาพแสงข้างนอกอะไรเงี้ยคือมันดูสวยแบบในหลายๆมิติ มีความสวยในหลายสภาพแสงอะทุกคนเนี่ย ลงผิวแล้วผิวสวยมาก เห็นปะคือมันเป็นความ matte ที่ยังมีความเป็นผิวแล้วเนื้อไม่หนึบ เบาสบายผิวมากๆเลยอันนี้ลิกลงแค่ปั๊มเดียวเห็นไหม เป็นผิวแบบนี้เลยนะหรือใครมีเป็นไม้พายอย่างนี้ก็ได้เราก็ปั๊มไปอันนี้ 25W นะคะ นี่ ก็ใช้ไม้พายอย่างนี้ก็ได้ ลงแบบว่า เพื่อให้เราได้เนื้อรองพื้นที่มันดูแบบไม่ได้เยอะไปนะคะก็ลง แบบนี้ได้เหมือนกันแล้วแต่ถนัดเลยเราก็จะใช้คู่กับ พับของเขาซึ่งชุบน้ำเราดีมากๆแนะนำว่าชุบน้ำก่อนแต่ว่าจะใช้แบบแห้งก็ได้นะแต่รู้สึกว่าชุบน้ำแล้วผิวสวยกว่าอันนี้คือ 25W นะคะเทียบกับ 25C คือผิวลิกใช้ได้ทั้งคู่เลยฝั่งนี้ 25C ฝั่งนี้ 25W นะคะใช้ได้ทั้งคู่เดี๋ยวจะบิวเพิ่มให้ดูกันคือบิวเพิ่มได้นะรุ่นนี้ ถ้าใครต้องการบิวเพิ่มแต่ว่ามันก็ยังคงความแบบเป็นผิวอยู่ดูไม่หนาแล้วเป็นรองพื้นที่ใช้ได้แบบ everyday นะคะใช้ได้ทุกวัน เนื้อเบาเนี่ยนี่แค่ปั๊มเดียวทุกคน อันนี้บิวเพิ่มรอบที่2นะคะ ฝั่งนี้มันจะมีความแบบออกโทนอุ่นๆหน่อยนะคะแต่มีความดูเหลืองกว่าฝั่ง cool tone นะนี่ให้ดูผิวกันใกล้ๆ ก็คือลง 25W กับ 25C นะคะ ฝั่งนี้เทียบกัน อันนี้ลง2รอบ ฝั่งนี้ 25C ฝั่งนี้ 25W ปกปิดแบบผิวสวยนะ matte แบบที่ไม่แห้ง ยังเห็นปะ เวลาหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ย ผิวยังดูมีความแบบชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่าไม่มัน ไม่มันไม่เหนอะ แล้วเนื้อรองพื้นมีความแนบไปกับผิวหน้าเลย อันนี้ลงคอนซีลเลอร์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังลงรองพื้นไปแล้ว มันก็จะได้ความแบบใต้ตาดูเนียนๆขึ้น ปกปิดมากขึ้น อ่ะ เรียบร้อย อันนี้คือลงคอนซีลเลอร์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวมาดูกัน ไปแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้น Supermom รุ่นนี้เลยนะคะ ผิวสวยมาก มีความ matte ที่กำลังดีนะคะ ไม่แห้ง แต่ว่าก็ยังให้ความชุ่มชื้นของผิวนะ ไม่ทำให้ผิวแห้งขึ้น แล้วลิกเป็นคนผิวผสมนะทุกคน จะมีความมันในส่วน T-zone ส่วนตรงนี้คือจะผิวที่ปกติเลย ไม่แห้งไม่มันรู้สึกว่ารุ่นนี้คือตอบโจทย์สภาพผิวตัวเองมากๆเลย หลังจากที่ได้มีการลองใช้มาแบบหลายครั้งนะรุ่นนี้ ใช้ทั้งวันอะหน้าไม่หมอง สีรองพื้นไม่ drop แล้วก็คุมมันดี ใช้ไปแบบหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ย หน้าไม่มันเมือกเลย คือมีความมันนะ แต่ว่าความมันน้อย แล้วก็พอเราซับความมันออกค่ะ ผิวก็ยังดูสวยอยู่ แล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี้ยเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อยืดหยุ่นดีมากๆ ปกปิดแล้วมีความติดทนด้วย ใช้ทั้งวันเนี่ยใต้ตาอะไรก็ยังดูดีอยู่ แทบไม่ตกร่องใต้ตาเลย คือดีมากๆ เนื้อชุ่มชื้นมากหรือว่าเนี้ยคือแบบแนะนำเลย แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย เพราะว่าเป็นเนื้อที่มีความเข้มข้นก็จริง แต่เกลี่ยง่ายเบาแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปลองคือพัฟ Supermom รุ่นนี้ 132 ดีมาก ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากได้งานผิวที่มีความสวยขึ้นกว่าเดิม รองพื้นคอนซีลเลอร์มีความแบบเนียนเสมอกันนะ แนะนำอันนี้เลย คือเอามาลงผิวแล้วสวยมากเลย แล้วตัวพับอะไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์เลยทุกคน ไปลองการเป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ลิกชอบมากๆเลย คือเขาทำอะไรออกมาเต็มที่มากแล้วของมาคือใช้ดีจริงๆ แล้วก็แต่ละอย่างคือแบบมันราคาไม่ได้แพงมากด้วยทุกคน คือสมเหตุสมผลอะแล้วก็อย่างแบบที่ลิกแบบชอบมากๆเลยคือแปรงของเขาแปรงพับ อันนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ palette อายแชโดว์ก็ดีนะ แล้วก็ตัวแป้งของเขาก็ดีอะตัวแป้งคือแบบดีหลายอย่างมากของแบรนด์นี้ เดี๋ยวไว้วันหลังอาจจะมารวบรวมให้นะคะว่ามีอะไรที่ลิกชอบบ้างของแบรนด์ Supermom นะ ใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงก็ฝากแชร์กันได้เลยใต้คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ